โอ้โหโอ้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะกระโดดครับ ขาบมือบ่าวนองนะครับ อึ๊บ โอ้ โอ้ เบิ่งเลย อึ๊บ ขาบมือครับ ขาบมือ คาเลย โอ้ อึ๊บ อึ๊บ พี่น้อง โอ้ ผ่อนคลายไป อึ๊บ นั่นครับ ครับ บ่เจ็บเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะนุ่มๆ เนาะครับเนาะ นะ ได้มาอีกแล้วพี่น้อง สองตัว ว่าเป็นตัวละโลพี่น้อง เบิ่งเลย ครับ เพราะว่าตัวละโลกว่าเนาะครับเนาะ สอง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาครับผม เฮาก็จะมาไล่เบิ่งปลาแต่ละบ่อเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องเอาปลาเอากบขึ้นไปขายครับผม เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าก็สั่งบ่าวนองหลายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องย่างเลาะชมสวนคือเก่าครับพี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาตึกแหเทิงบ่อปลารวมแน่ครับผม เพราะว่าเฮาจะเอาขึ้นไปขายแล้วครับผม นี่น้ำก็ไหลลงจากข้างบนลงล่างครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงครับผม เพราะว่าฝนเพิ่นก็ตกอยู่ตลอดนะครับเนาะ มาเบิ่งปลาครับผม มาเบิ่งบ่อปลารวม นี่จะมีปลาดุก ปลาดุกพุ้นครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงเนาะครับเนาะ เฮาก็จะตึกแหออกนำแน่ครับผม พุ้นครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็จะขึ้นมาใกล้ๆ แถวฝั่งเห็นไหมครับ เบิ่งเลย เป็นตาเบิ่งแฮงครับพี่น้อง พู้นครับ อู้ สอนซ่อนครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เบิ่งบ่อปลารวมนำแน่เนาะครับเนาะ เฮาก็จะไปเบิ่งกบนำครับพี่น้อง เบิ่งกบ เบิ่งบ่อปลา พู้นครับ โอ้ ตัวเหลืองแฮงครับพี่น้อง โตงามเนาะครับเนาะ ตอนซ่อนแฮง เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาจับอีกเทื่อหนึ่งครับผม พู้น พู้น เบิ่งเลยครับ โอ้ ปลาดุกเหลือง ปลาดุกด่างครับพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้ว เพิ่นก็ได้มาเล่นข้างบนนำเนาะครับเนาะ ดี ดี พู้นครับพี่น้องเบิ่ง โตเพิ่นงามแฮงครับ ดูสวยดีครับผม กับบรรยากาศน้ำไหลแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ เบิ่งเลยบรรยากาศดี กล้วยตัดไปแล้วพี่น้อง เครือหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เหลืออีกเครือหนึ่ง โซนทางนี้ก็จะมี นี่ อ้อมฝั่ง อ้อมหนองไว้ก็จะเป็นใบเตยครับพี่น้อง มาเลย ชมทางพี้นำแน่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปชมกบนำเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเลย ไก่บ่าวนองเพิ่นก็ออกมาหากินแถวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งกบนำครับ มาดูกบด้วย อู้ ครับพี่น้อง กบ กบเต้นแซวๆ นะครับเนาะ นี่จะมาให้อาหารกบครับ นี่ ทั้งกบทั้งปลาพี่น้อง เพิ่นจะอยู่นำกันเนาะครับเนาะ ปูด ปูด ปูดครับ โซนทางพู้นก็หลายครับพี่น้อง ทั้งกบทั้งปลา บ่าวนองก็เอามาไว้นำกัน ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เอาปลาเข็งมาไว้นำเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งเลยครับ โอ้ ปลาเข็งนี่ก็ เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ โดดมาใส่มือเฮาอีกเลยครับ เบิ่งเลย ปูด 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 เดี๋ยวจะให้เพิ่นมากินอยู่พี้ครับพี่น้อง ค่อยจะได้เห็นนะครับเนาะ ปูด มาแซวๆ แล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะโดดขึ้นมา พูด เบิ่งเลย เพิ่นมันก็จะมาเล่นมือเฮาเนาะครับเนาะ นี่ ว่าแต่ให้อาหารพี่น้อง ขึ้นมาคือเก่า บ่าวนองก็จะมีอาหารลดต้นทุนนำแน่เนาะครับเนาะ อู้ ปลาเขามุ่นเบิดแล้วครับผม นี่ จะเป็นอาหารให้เพิ่น เพิ่นก็ส่ำได้มาโดดใส่มือเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ อู้ เป็นตาเบิ่งครับพี่น้อง เลี้ยงกบไว้ บ่อนี่ก็จะอยู่ประมาณ 50 กว่าโตครับพี่น้อง บ่าวนองก็จะเลี้ยงไว้นะครับเนาะ เบิ่งเลย จะเลี้ยงใส่กับนาข้าวพี่น้อง เฮาจะดำนาข้าวใส่ พู้นครับเบิ่ง เพิ่นก็จะเต้นมาใส่มือบ่าวนอง นี่เลย นี่ นั่นครับพี่น้อง ว่าแต่เห็นแล้วเพิ่นก็จะเต้นมาเลย อู้ เลี้ยงไว้ก็พอได้เบิ่งได้แยงอะพี่น้อง ครับผม เฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ก็ดีครับ ก็จะได้เป็นบ่อธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ เพิ่นก็จะโดดมาใส่มือเฮา นี่ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง เป็นตาเบิ่งครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวบ่าวนองจะเอาใส่มือให้เบิ่งอีก เดี๋ยวมันจะกระโดดครับ คาบมือบ่าวนองนะครับ อึ๊บ อูด อูด โดดแซวๆ เลยพี่น้อง เบิ่งเลย อึ๊บ คาบมือครับ คาบมือ คาเลย อูด อูด อึ๊บ อึ๊บ พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็จะกระโดดมาใส่มืออีก นี่ นี่ เบิ่งครับ พอได้เบิ่งได้แยงนะพี่น้อง พอได้เล่นนำกบเฮาเนาะครับเนาะ ก็ได้ พูนผ่อนคลายไป อึ๊บ นั่นครับ ครับ บ่เจ็บเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะนุ่มๆ เนาะครับเนาะ นะ บ่เจ็บครับ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องย่างชมอีกเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งปลานำแหน่ครับ เบิ่งกบ นี่ นี่ครับ บ่อกบของบ่าวนองก็เฮ็ดอยู่ขนาด 3 เมตรเนาะครับเนาะ ความยาว 3 เมตร ความกว้างนี่อยู่ประมาณ 2 เมตรครับ เฮาก็เฮ็ดเป็นเลี้ยง ส่ำเลี้ยงในนาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงกบในนาข้าวนี่ครับผม เลียนแบบธรรมชาติเลย เพราะว่าก็ข้าวกำลังงามครับพี่น้อง โซนทางนี้ก็จะมีปลาแหน่ เฮาก็จะไล่ปลาไปนำเนาะครับเนาะ จะมีบ่อปลา ปลารวม ทางพุ้นก็จะให้พี่น้องเบิ่งปลาดุกแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ก็จะมีปลาดุก ไก่เพิ่นก็มาเล่นนำบ่าวนองครับพี่น้อง นี่ เพราะว่าไก่บ่าวนองจะมีอยู่สามโตครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะชมอีก เพราะว่าเฮาเฮ็ดพื้นที่บ่หลายพี่น้องก็สามารถเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ คือของบ่าวนองนี่ก็แค่เฮ็ดอยู่ประมาณ ทั้งเบิดน่ะเป็นอยู่หม่องบ่าวนองอยู่เนาะ 1 ไร่ 1 งานครับพี่น้อง บ่าวนองก็เฮ็ดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาดุก ทางนี้ก็จะ โซนทางนี้ก็จะมีแหนแดงครับ เป็นอาหารลดต้นทุนให้เฮาได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งเลย โซนทางนี้บ่าวนองก็ขยายมาอีกเป็นกบครับ ตัวนี้ช่วงทางนี้ก็จะ กบรุ่นนี้จะเอาไว้ขายแหละพี่น้อง บ่อใหญ่นี่ก็จะเป็นกบแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ เอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์กบเฮา พันธุ์กบนี่ก็จะมีปลาเข็งนะพี่น้องบ่าวนองก็จะเอาปลาหมอ ลงใส่นำเนาะครับเนาะข้างล่างนี่เพิ่นก็จะได้กินเศษอาหารนำ ข้างบนนี่ก็จะมีกบ ใหญ่ครับผม บ่าวนองก็เอามาปล่อยใส่ในนี่นำแน่ อยู่นำกันเนาะครับเนาะ เราก็จะได้เลี้ยงทั้งกบทั้งปลาครับอยู่ในบ่อเดียวกันนี่ บ่อนี่ก็แค่ประมาณ2 เมตรพี่น้องของบ่าวนองเนาะ นี่มึงเลยความยาวประมาณ3 เมตรคือกันครับพี่น้องความกว้างนี่ประมาณ เมตรหนึ่งครับเนาะประมาณเมตรหนึ่งเพราะว่าบ่าวนองก็จะขยายออกเรื่อย เราคอยเฮ็ดไป บ่อนี่จะเป็นบ่อเอาไว้ถ้าขายแล้วพี่น้องบ่อนี่ของบ่าวนองนี่จะขายกบแล้วครับเพราะว่าเราจะเริ่มขายกบแล้ว กลางเว็นนี่เพิ่นจะมุดครับพี่น้องมุดน้ำเนาะตรงนี้บ่าวนองกับท่านได้เฮ็ด ไอ้ กำลังมุงสแลนให้เพิ่นครับกันแดดนะครับเนาะนี่เบิ่งเลย มุงสแลนไว้ นี่ก็คือเพิ่นจะมุดลงไปอยู่ใต้น้ำอยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ กบจะมีอยู่ประมาณ8 โลอยู่พี่น้อง อยู่นี่เนาะ นี่ ก็จะเฮ็ดไว้ มาเบิ่งฝั่งนี้นำครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลาสวาย ปลาสวายแล้วก็ปลาดุกเนาะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาสวายครับพี่น้องพูดเบิ่งเลยครับ ทั้งปลาสวายทั้งปลาดุก เขาเลี้ยงไว้แบบนี้ดีพี่น้องก็คือหนึ่งก็คือจะมีอาหารลดต้นทุน เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้ส่วนมากก็จะยากแต่นำอาหารเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาหารปลาแพง แพงหลายคุมื้อนี้ บ่าวน้องก็เลยเฮ็ดอาหาร ลดต้นทุนเนาะครับเนาะเฮ็ดอาหารลดต้นทุนแล้วจะซอยพี่น้องได้ดีครับผม ก็คือเราจะได้อาหารตามสวนเฮานี่แหละครับพี่น้อง มาให้ปลาเฮากินเนาะครับเนาะ ก็จะลดต้นทุนซอยพี่น้องหลายๆก็คือบ่ได้ซื้ออาหาร ก็สามารถเลี้ยงปลาได้ครับก็คือกำไรเฮาก็คือเฮาบ่ได้ซื้ออาหารล่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอามาเป็นเฮ็ดอาหารปั้นเอง เอามาให้ปลาเฮากินเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ่งข่าวๆก่อนบ่อนี่เป็นบ่อปลาสวายบ่อปลาสวายกับปลาดุกเพิ่นอยู่นำกันเนาะครับพี่น้อง บ่อนี่ก็ความยาวอยู่ประมาณ นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องจะให้เบิ่ง ความยาวนี่อยู่ประมาณ11 เมตรครับผมความกว้างนี่อยู่7 เมตรนะครับเนาะขนาดบ่อจะบ่เท่ากัน เบิ่งเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างมาอีกครับมาชมฝั่งนี้นำ อยู่นี่อยู่ประมาณ5 บ่อพี่น้องบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้5 บ่อนะครับเนาะ5 บ่อบ่อนี่ก็จะเป็นบ่อปลาแต่ก่อนจะเป็นบ่อปลาเข็งเนาะครับเนาะ บ่าวนองก็จะเอามาเลี้ยงเป็นปลาดุกแทน นี่เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อนี้แหละครับ จะจับขาย เบิ่ง ปลาดุกเราจะจับขึ้นมารุ่นนี้ก็จะเอาไป เพราะว่าพี่น้องมันก็สั่งหลายนะครับเนาะ เราก็จะเพิ่งให้อาหารหลายครับ เพราะว่าเราจะมาจับปลาอยู่นี่เนาะครับเนาะ เบิ่งปลาดุกเพิ่นก็ยังหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวจะมาจับเอาไปขาย บ่อสุดท้ายเพิ่นก็ยังอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งบ่อปลาดุกบ่อนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาตึกแหเนาะครับเนาะ เบิ่งเลย เห็นปลาแล้วตาออนซอนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ โอ้ รุ่นนี้ใหญ่อยู่เด้ครับ เดี๋ยวจะได้เอาขึ้นไปขายเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ก็บ่ยากครับผม นี่เนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาชมสวนนำแหน่ เลาะเบิ่งชมสวนนำ ก็จะเฮ็ดไว้อยู่นี่ประมาณห้าบ่อครับผม ห้าบ่อ แล้วก็หกบ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนองก็เฮ็ดไว้ สามารถอยากเฮ็ดแบบคือบ่าวนองนี่ได้เนาะครับเนาะ ข้างบนนี่เราก็จะปลูกของใส่เนาะครับเนาะ เราก็จะเฮ็ดเป็นคันคูไว้ ฝั่งทางนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหม่องย่างเนาะครับเนาะ ทางย่าง ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยงปลา ห้าบ่อก็จะมีปลาดุก ปลา อู หลายๆ ปลาเนาะครับเนาะ โซนทางนี้ก็จะ ฝั่งทางนั้นก็จะเลี้ยงปลาในนาข้าวพี่น้อง เบิ่งเลย บ่าวนองก็จะพาพี่น้องย่างเลาะชมสวนคือเก่าเนาะครับ พื้นที่อยู่นี่ของบ่าวนองนี่ก็อยู่ประมาณทั้งเบิดนี่อยู่ประมาณ 5 ไร่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เอามาเฮ็ดหม่องปลาอยู่นี่ประมาณงานหนึ่งพี่น้องนี่ เบิ่งเลย นี่กระชังลอยนี่ครับพี่น้อง หาผู้ใดอยากสนใจเฮ็ดกระชังลอยเนาะ เฮาก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ มีอยู่สาหน่วยเดียว เฮาก็เฮ็ดกระชังลอยนี่ ลอยได้ครับพี่น้อง ก็เอามาเลี้ยงปลาประมาณ 10 ชนิดได้เนาะครับเนาะ ก็คือเฮ็ดประมาณนี้ครับ งบนี่ก็เบิดอยู่ประมาณ เฮ็ดกระชังลอยนี่เนาะ ประมาณ 700 ครับพี่น้อง แต่ก่อน คู่มื้อนี้ก็จะประมาณ 1,000 เนาะ เฮาก็สิซื้อท่อ PVC แหน่ เอามาต่อใส่กัน นี่ครับ ก็สามารถเฮ็ดได้ เลี้ยงปลาได้หลายปลาเนาะ ทั้งปลาตะเพียน ปลาเข็ง ปลานิล นี่ครับ ได้หลายปลา มีสาหน่วยเดียว เฮาเฮ็ดเป็นกระชังลอย ข้างล่างนี่ก็คือเอาเป็นพวกขวดน้ำ นี่เบิ่งพี่น้อง ขวดน้ำ เอามาเป็นขวดน้ำโค้ก ขวดน้ำหยังก็ได้พี่น้อง ขวดน้ำเปล่าเนาะ เฮาก็เอามามัด เอามามัดใส่เลย เพิ่นก็จะเป็นทุ่นลอยได้พี่น้อง นี่ก็คือเฮาจะเลี้ยงปลาง่าย ก็คือเลี้ยงปลาดุกก็ได้ เลี้ยงปลาดุกก็ประมาณ 3 เดือนเฮาก็จับขายได้ เฮาก็ดึงขึ้นง่ายๆ นะครับพี่น้องเนาะ นี่บ่าวนองก็เฮ็ดไว้ โอ้ หลายหลายกระชังอยู่เด้พี่น้อง นี่บ่าวนองก็จะ ตรงนี้ก็จะมี ข้างล่างนี่ก็จะเลี้ยงปลาดุกครับ ปลาดุกใส่เนาะ โอ้ พี่น้อง เลย นี่ เป็นอาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารก้อนลดต้นทุนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสนใจเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งมีคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะซึ่งมีคลิปกระชังลอยแล้วก็จะมีคลิป อาหารลดต้นทุนอาหารก้อนเนาะครับเนาะ สามารถ ใส่อาหารก้อนนี้เลี้ยงปลาได้เลยครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งโตปลาบึกเบิ่งเลย ตึกแหขึ้นเบิ่งหันพี่น้องเบิ่ง ความใหญ่ของเพิ่นครับอยู่ในบ่อปลารวมครับพี่น้อง เบิ่งโตปลา อู้ ใหญ่แฮงครับ เบิ่งเลย ปลาบึก สองโตพี่น้อง ตึกบาทเดียวได้สองโตเลย เบิ่งอู้ยตัวซ้อนแฮงพี่น้อง โตเพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราตึกแหอยู่ในบ่อปลารวมพี่น้อง บ่อปลารวม สองตัว ว่าเป็นตัวละโลที่พี่น้อง เบิ่งเลย ถ้าบ่ว่าตัวละโลกว่าเนาะครับเนาะ สองตัวอู้ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่ง ปลาบึกครับนี่ปลาบึกแท้ เบิ่งบ่าวน้องซื้อมาปล่อยอยู่ประมาณ โอ้หลายตัวเติบอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งโตปลาเนาะ ตัวใหญ่อยู่ครับเบิ่ง ตะอ่อนซ้อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาตึกแหขึ้นมาแล้วเนาะ เบิ่งเลย กำลังได้เห็นบ่ปลาดุก รุ่นนี้ก็จะเป็นปลา สวายครับ ปลาสวายนี่ตัวใหญ่แฮงครับพี่น้องเบิ่ง ปลาสวาย นี่จะเป็นปลานิล อู้นี่เป็นปลาบึกครับ นี่ปลาบึก ปลาบึกก็ตัวใหญ่แหละพี่น้องเบิ่งตัวปลาบึกเนาะครับเนาะ เบิ่งเลย ตัวนี้ก็เป็นปลา จิระเม็ด นี่เบิ่ง โอ้ใหญ่ไวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะ ปลดเพิ่นออกก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยเราก็จะปลดออกจาก ในนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะ อันนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเฮาตึกมาได้แหน่จักหน่อยแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งปลา ตัวนี้ก็เป็นปลา สวายบ่พี่น้องปลาสวายเบิ่งปลาสวายตัวใหญ่แฮงนะครับผม เบิ่งโตเลย นี่จะมีปลาหลายปลาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะ ไปตึกแหเอาอีกครับผม จำนี้เฮายังบ่ทันพอนะครับเนาะเดี๋ยวไป ลุยกันต่อเลยครับผม บ่าวนองกับพาพี่น้องเข้ามาชมสวนแล้วครับผม เลย ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ